กลุ่มเสี่ยงและภาวะก่อนเป็นโรคเบาหวาน เบาหวาน ถ้าพูดถึงชื่อนี้ ทุกคนคงเคยได้ยิน แต่จะมีสักกี่คนที่จะรู้จักว่า ใครคือกลุ่มเสี่ยง เป็นโรคเรื้อรังไหม เกี่ยวข้องอะไรกับระดับน้ำตาลในเลือด เรามีแนวทางป้องกันอย่างไร วันนี้หมอจะมาไขปริศนาเหล่านี้ไปพร้อมๆกันครับ ก่อนอื่น หมอมีคำถามมาให้ทายกันครับว่า ข้อใดถือเป็นกลุ่มเสี่ยงเบาหวาน และมีความจำเป็นที่จะต้องตรวจติดตามระดับน้ำตาลครับ เฉลย ทุกข้อต่างเป็นกลุ่มเสี่ยงเบาหวานครับ ผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงต่อการเกิดเบาหวานมีดังนี้ครับ หนึ่ง ผู้ที่มีอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไป สอง คนอ้วน คือผู้ที่มีค่าดัชนีมวลกายมากกว่า ยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อตารางเมตร และหรือมีรอบเอวเกินมาตรฐาน และมีพ่อแม่พี่น้องเป็นโรคเบาหวาน สาม ผู้ป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูง หรือกินยาควบคุมความดันโลหิตอยู่ สี่ มีระดับไขมันในเลือดผิดปกติ คือระดับไตรกลีเซอไรด์ สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร และหรือ เอช ดี แอล คอเลสเตอรอล น้อยกว่า สามสิบห้า มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร หรือได้รับยาลดไขมันในเลือดอยู่ ห้า เคยมีประวัติเป็นโรคเบาหวานขณะตั้งครรภ์ หรือเคยคลอดบุตรที่มีน้ำหนักแรกเกิดเกิน สี่ กิโลกรัม หก เคยได้รับการตรวจพบว่าเป็นผู้ที่มีความทนน้ำตาลผิดปกติ หรือมีระดับน้ำตาลหลังงดอาหารสูงเกินกว่าค่าปกติ เจ็ด มีโรคหัวใจและหลอดเลือด แปด มีกลุ่มอาการถุงน้ำในรังไข่ ผู้ที่หมอกล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้ ล้วนมีความเสี่ยงในการเกิดโรคเบาหวานได้ทุกคนครับ โดยแต่ละคนนั้นจะมีภาวะก่อนเบาหวานเกิดขึ้นช้าเร็วแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับการดูแลพฤติกรรมของตนเอง ส่วนภาวะก่อนเบาหวานก็คือ ภาวะที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงกว่าค่าปกติ ซึ่งหมายรวมถึง ค่าน้ำตาลในเลือดหลังอดอาหาร แปด ชั่วโมง อยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ค่าน้ำตาลสะสมเฉลี่ย สาม เดือน หรือฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ที่ ห้าจุดเจ็ด ถึง หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ระดับน้ำตาลหลังตรวจความทนน้ำตาล โดยวัดหลังดื่มน้ำตาลกลูโคส สอง ชั่วโมง ได้ค่ามากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ แต่ไม่ถึง สองร้อย มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ถึงแม้ว่าค่าเหล่านี้จะสูงกว่าค่าปกติ แต่ยังไม่เข้าเกณฑ์การวินิจฉัยเบาหวาน แต่ก็เป็นภาวะที่เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวาน รวมถึงโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ครับ ภาวะก่อนเบาหวานและโรคเบาหวานถือเป็นหนึ่งในกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือ เอ็น ซี ดี ซึ่งโรคพวกนี้ส่วนใหญ่เกิดจากพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม การชอบกินรสหวาน มัน เค็ม ไม่ออกกำลังกาย สูบบุหรี่และดื่มสุรา อีกส่วนหนึ่งเกิดจากพันธุกรรมซึ่งไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้ โรค เอ็น ซี ดี ที่พบบ่อยได้แก่ โรคไขมันในเลือดสูง อ้วนลงพุง ความดันโลหิตสูง ไตวายเรื้อรัง โรคหัวใจและหลอดเลือด มะเร็ง และเบาหวานครับ เมื่อเราตรวจพบกลุ่มเสี่ยง รวมถึงภาวะก่อนเบาหวานแล้วนั้น ยังมีอีกสี่หัวข้อที่ต้องตรวจหาและประเมินคือ หนึ่ง ความเสี่ยงต่อการเกิดเบาหวานในอนาคต สอง ความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด สาม ภาวะแทรกซ้อนต่อโรคหลอดเลือดขนาดเล็ก และ สี่ โรคที่พบร่วมที่อาจจำเป็นต้องค้นหาและรักษาไปพร้อมกัน ทราบหรือไม่ครับว่า ภาวะก่อนเบาหวานนี้สามารถตรวจพบได้ง่ายขึ้น ใน สิบ คนจะพบภาวะก่อนเบาหวานประมาณ สองถึงสาม คน ซึ่งในจำนวนนี้หากไม่มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างจริงจัง จะมีโอกาสเป็นโรคเบาหวานมากถึง เก้า ใน สิบ คน ในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า นอกจากนี้บางคนอาจเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดขึ้นได้ แม้จะไม่ได้เป็นเบาหวานก็ตาม ดังนั้นผู้ที่มีภาวะก่อนเบาหวานควรมองหาปัจจัยเสี่ยงที่จะเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดร่วมด้วย เช่น การสูบบุหรี่ ไขมันในเลือดสูง ความดันโลหิตสูง มีประวัติครอบครัวเป็นโรคหัวใจตอนอายุยังน้อย เป็นต้น หากตรวจพบควรรับการรักษาอย่างต่อเนื่องไปพร้อมๆกันเลยครับ นอกจากนี้ยังมีโรคที่มีความสัมพันธ์ร่วมที่พบบ่อยในกลุ่มเสี่ยง และผู้ที่มีภาวะก่อนเบาหวานดังนี้ครับ โรคปริทัน มีข้อมูลสนับสนุนว่าความรุนแรงของภาวะดังกล่าวสัมพันธ์กับระดับน้ำตาลที่สูงขึ้น โรคไขมันพอกตับ จากข้อมูลพบว่า ผู้ป่วยโรคไขมันพอกตับจะสัมพันธ์กับโรคเบาหวานและภาวะก่อนเบาหวาน มากกว่าคนที่ไม่มีภาวะดังกล่าวมากเป็น สองถึงสาม เท่า ผู้ที่มีภาวะหยุดหายใจขณะหลับก็มีความชุกของโรคนี้สูง ยิ่งความรุนแรงของภาวะหยุดหายใจขณะหลับมาก ก็ยิ่งเสี่ยงต่อการเป็นเบาหวานมากขึ้นในอนาคต นอกจากนี้บางการศึกษาพบว่า ภาวะดังกล่าวสัมพันธ์กับการเสียชีวิตจากโรคสมองเสื่อม รวมถึงมะเร็งบางชนิดอีกด้วย เรามาลองคำนวณความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวานและแนวทางดูแลกันนะครับ โจทย์ของเราเป็นเพศชาย อายุ ห้าสิบห้า ปี มีประวัติมารดาป่วยเป็นเบาหวานและความดันโลหิตสูง มีรอบเอว สามสิบแปด นิ้ว และดัชนีมวลกาย ยี่สิบแปด เมื่อเราคำนวณค่าตัวเลขจากตารางด้านซ้าย จะได้คะแนนรวมทั้งหมด สิบห้า คะแนน ซึ่งเอาไปเทียบกับตารางทางด้านขวา จะเห็นว่าชายคนนี้มีโอกาสจะเป็นเบาหวานในอีก สิบสอง ปีข้างหน้ามากถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มที่เสี่ยงสูงมาก ต้องมีการควบคุมอาหาร ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ควบคุมน้ำหนัก ควบคุมความดันโลหิต ตรวจระดับน้ำตาลในเลือด และความเสี่ยงซ้ำทุกหนึ่งปี จะเห็นได้ว่ากลุ่มเสี่ยงและภาวะก่อนเบาหวาน เป็นภาวะที่พบได้บ่อย และมีความเสี่ยงสูงมากที่จะเกิดเบาหวานและโรคหัวใจและหลอดเลือดในอนาคต รวมทั้งยังอาจเสี่ยงโรคหลอดเลือดส่วนปลายขนาดเล็ก ไตเสื่อม โรคจอตาอักเสบ และโรคร่วมต่างๆที่อาจพบได้บ่อย อันได้แก่ มะเร็ง โรคสมองเสื่อม ไขมันพอกตับ และโรคปริทันเป็นต้นครับ ในตอนหน้าเราจะมาเรียนรู้วิธีการดูแลและจัดการกับภาวะก่อนเบาหวาน รวมถึงโรคเรื้อรังและโรคต่างๆ โดยอาศัยหลักการง่ายๆคือ สาม อ สอง ส จะเป็นอย่างไรนั้นไว้รอติดตามชมนะครับ